5 เหตุผลที่คุณควรซื้อ X95 นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ไป เหตุผลที่ 1 สวมใส่สบาย เพราะมาพร้อมกับ ear cup ที่นุ่มรับกับตัวหูได้เป็นอย่างดี และ headband ที่รับกับสรีระกับคนทุกไซส์ ไม่ต้องปรับเองให้ยุ่งยาก และตัววัสดุยังคงทนแข็งแรงอีกต่างหาก ข้อที่ 2 รูปร่างที่สวยงาม ไม่จำเจ ผลิตจากวัสดุ gaming เกรดพรีเมียม และยังมาพร้อมกับไฟสเปกตรัมที่ดูสวยงาม มีหลายสีด้วยนะเนี่ย ข้อที่ 3 มีไมค์ที่เสียงดีสุดๆ อย่างเช่นตอนนี้ เพราะตอนนี้เราก็ใช้อยู่เหมือนกัน ฮัลโหล ฮัลโหล test test เนี่ย ใช้อยู่จริงๆเนี่ย และตัวไมค์ยังสามารถปรับระดับได้ถึง 360 องศาด้วยกันเนี่ยหมุนกันไปเลย หมุนหมุนไปเลยนะ และยังสามารถเปิดปิดเสียงได้ที่ตัวไมค์อีกต่างหาก โอ้โห สะดวกสุดๆกันไปเลยจ้ะ ข้อที่ 4 พิเศษสำหรับ X95 มาพร้อมฟังก์ชันที่เรียกว่า Vibration หรือระบบสั่นของหูฟังนั่นเอง ที่จะเพิ่มอรรถรสในการฟังได้เป็นอย่างดี สายเบสหนักๆเนี่ยชอบแน่นอน ข้อที่ 5 ซอฟต์แวร์ สำหรับ X95 รองรับซอฟต์แวร์ driver ที่จะช่วยให้เราปรับแต่งได้มากขึ้น และยังมีเอฟเฟกต์ลูกเล่นต่างๆ ที่เพิ่มความวาไรตี้เพิ่มขึ้นไปอีก
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เสียงเป็นไงบ้างเดี๋ยวไม่รู้
เปลี่ยนเสียงกันหน่อย เปลี่ยนเสียงกันหน่อย เสียงเป็นแบบไหน เสียงเป็นยังไงไหนลองดูซิฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล เสียงเป็นหน้ากากเป็ดไปแล้วนะตอนนี้
เสียงเป็นผู้ชายปกติบ้างนะฮะ เสียงเป็นผู้ชายปกติเลยนะฮะ ตอนนี้แล้วก็เปลี่ยนไปเป็น
ผู้หญิงกันดูนะผู้หญิงแล้วนะฮะ นี่คือเสียงผู้หญิงนะครับผมนี่เสียง
เป็ดน่าจะดีที่สุดเลย
สามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ nubwo.co.th อ่ะ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเหตุผลที่คุณควรซื้อ X95 นะครับ ถ้าใครชื่นชอบยังไงเนี่ยก็สามารถหาซื้อได้แล้วนะครับ ตามร้านสินค้าที่ชั้นนำทั่วประเทศเลยนะครับ ตอนนี้วางขายล็อตใหม่แล้วนะรีบๆไปซื้อกันเลยก่อนที่มันจะหมดนะครับ ฝากไลค์แล้วก็ Follow ในเพจเราด้วยนะครับ nubwo Gaming Gear นะครับ แล้วก็ฝากไลค์แชร์ Subscribe ให้เราด้วยนะครับ NUBWO-X Official นะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ ผมพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ซื้อกันด้วย